ได้แบตมาใหม่ เอาลบต่อลบ บวกต่อบวกเข้าด้วยกันครับ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เองก็ทำก็ทำตามเขาละครับ เมื่อทำการขนานแบตเสร็จแล้วก็ลองวัดดูนะครับ แต่ละก้อน ได้ประมาณนี้เนาะ
แม่โง่ โม่นั่นแหละ แม่แหละ เอาแล้วไปตาตาจะเที่ยวมือถือทำงานนะนะเตะน้องทำไมเนี่ย อ่านี่นี่มึงอ่ะ ตามันอ่ะ เตะมันทำไมเออมันทำอะไรให้ล่ะ
เตะตักเหรอ
ครับ เมื่อวัดเสร็จแล้วเราก็มาเรียงนะครับ บวกสลับลบ บวกสลับลบไปอย่างนี้ครับ ด้านข้างเราก็แปะด้วยเนี่ย กาวสองหน้านะครับ สองหน้า เหตุที่แปะด้วยกาวสองหน้าเพื่อเราจะคั่นด้วยเนี่ยกระดาษเอเนี่ย แผ่นใสทนความร้อนนะครับ กั้นเพื่อเวลาแบตมันร้อนแต่ละลูกมันจะได้ไม่ร้อนถึงไม่ระบายถึงกันนะ เสร็จแล้วเราก็หนีบ เอฟ แคม ไว้นะครับ แล้วก็ แปะด้วย เทปกาวใยสับปะรด รัดให้มันติดกันไว้
เห็นว่าเอารถยนต์ไปรับแต่ไปส่งมอเตอร์ไซค์ แต่แนนก็ต้องพานั่นไปหาหมอศักดิ์ชัยอยู่ดี เพราะว่าถ้าไม่หาตอนไปก็ขากลับไปกินได้แป๊บเดียวเดี๋ยวลงไปนั่นเขาปิดเนี่ยร้านอ่ะ ต้องไปหาตอนนี้ก่อน หาวันเดียววันก็หา ปิดนะมันเป็นวันอะไรอีกวันเขา เขาไปไหนเขาจะเดินทางไปไหน
เมื่อเสร็จแล้วเราก็บรรจุลงกล่อง โดยการใส่ Active ห้า แอมป์เข้าไปตัวนึงครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาฝามาปิด ฝาเราก็เตรียมไว้แล้วนี่นะ เนี่ย เชื่อมมาแล้วครับ เอามาปิด ขันน็อตติดเข้าไป แล้วเราก็จะไป ใส่ในรถ รถยนต์นะครับปิกอัพ จะลองดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้ครับ ชาร์จด้วย switching ครับตอนนี้เข้าอยู่เจ็ดแอมป์ ครับ switching ตัวนี้เนาะ switching สิบ สามโวลต์เข้าอยู่ที่ เจ็ดแอมป์แปดแอมป์ ไม่นิ่งนะแต่ ก็เพิ่มอยู่ เจ็ดแอมป์แปดแอมป์สิบแอมป์ครับ